ENTROPY คืออะไร ENTROPY มาจากไหน มาศึกษากันครับ ในช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เป็นต้นมา รูดอล์ฟ เคลาเซียส ได้นำกฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิกไปต่อยอด โดยกฎข้อที่หนึ่งกล่าวว่า พลังงานสามารถเปลี่ยนรูปหรือถูกถ่ายโอนจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ แต่ไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่หรือทำลายให้สูญสลายไปได้ หรือที่เราเรียกกันว่ากฎอนุรักษ์พลังงาน จากกฎข้อดังกล่าว เขาได้ค้นพบว่า ความร้อนจะไหลจากที่ร้อนไปยังที่เย็นเท่านั้น เขาจึงนำความรู้ทั้งหมดมาสรุปได้เป็นสมการ คือ ds by dt มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ โดยที่ s เป็นปริมาณวัดอย่างหนึ่ง ที่นิยามว่า เป็นเครื่องมือการวัดการแผ่ความร้อนจากร้อนไปเย็น ในส่วนของความหมายของสมการ คือ เมื่อความร้อนไหลจากที่อุณหภูมิสูงไปอุณหภูมิต่ำ ค่า ENTROPY จะเพิ่มขึ้นเสมอ ต่อมาในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ วิลเลียม ทอมสัน ก็ได้คิดกฎข้อที่สองขึ้นมาในเรื่อง การถ่ายเทความร้อนจากสูงไปต่ำ และการที่ ENTROPY ต้องเพิ่มขึ้นตลอดเวลา อีกทั้ง ENTROPY ยังสามารถทำนายจุดจบจักรวาลได้นั่นคือ ที่จุดที่มี ENTROPY มีค่ามากที่สุด แต่เขาไม่เชื่อสักเท่าไหร่ เลยไม่ทำการศึกษาต่อ ซึ่งในช่วงนั้น ENTROPY ก่อให้เกิดการถกเถียงมากมาย และต่อมาในคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ลุดวิก โบมัน ได้เสนอทฤษฎีที่ว่า ทุกสิ่งในจักรวาลล้วนสร้างมาจากอนุภาคเล็กๆ ที่เรียกว่าอะตอม ซึ่งขัดกับกฎนิวตันและขัดกับคาโน เขาบอกว่า ความร้อนไม่ใช่ของไหลอย่างที่คาโนคิด ความร้อนคืออนุภาคเล็กๆ เหล่านั้นที่สั่น สั่นมากเคลื่อนที่มาก ก็จะร้อน ถ้าสั่นน้อยเคลื่อนที่ไม่เร็วมาก วัตถุก็จะเย็นกว่า แนวคิดนี้ได้แก้ไขปัญหาว่า ของร้อนย่อมถ่ายเทพลังงานไปสู่ของเย็น หรืออะตอมหาจุดสมดุลของตัวเอง เขาได้นิยาม ENTROPY ใหม่ว่า เป็นการวัดค่าความเป็นระเบียบและไร้ระเบียบของระบบ เป็นทิศทางเดียวไม่มีย้อนกลับ ซึ่งทั้งหมดเกิดจากอะตอมชนกันและพยายามไปยังจุดสมดุล
เราศึกษาประวัติกันมาแล้ว มาศึกษาในส่วนของความหมายและเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ENTROPY กันครับ ENTROPY เป็นคำที่มาจากภาษากรีก ที่หมายถึง ความเปลี่ยนแปลง โดย ENTROPY คือ ค่าที่ใช้บอกสภาวะไร้ระเบียบของระบบ โดยสรุปสั้นๆ คือ ระบบมีสภาวะไร้ระเบียบต่ำ ค่า ENTROPY ต่ำ ระบบมีสภาวะไร้ระเบียบสูง ค่าเอนทัลปีสูง ระบบในธรรมชาติเมื่อผ่านเวลาไปจะมีแนวโน้มเข้าสู่ความไร้ระเบียบ ดังนั้น ENTROPY ของระบบมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเสมอ
ถ้าเราลองมองน้ำแข็งในระดับโครงสร้างโมเลกุล ก็จะพบว่าโครงสร้างของมันจะดูเป็นระเบียบใช่ไหมล่ะครับ ความหมายของโบลต์มันคือ มีวิธีการสับเปลี่ยนของโครงสร้างโมเลกุลน้อย เพื่อทำให้เกิดของแข็ง ของแข็งจึงมี ENTROPY น้อยครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูไอน้ำ มันจะมีโมเลกุลวิ่งชนกันเต็มไปหมด มันมีหลายวิธีมากที่โมเลกุลเนี่ยจะวิ่งชนกัน เพราะฉะนั้นไอน้ำจึงมี ENTROPY เยอะกว่าน้ำแข็งนั่นเองครับ
การลดของ ENTROPY ถ้าเราแยกระบบใหญ่ออกเป็นระบบเล็ก ภายในระบบเล็กบางส่วนมีการลดลงของ ENTROPY และบางส่วนมีการเพิ่มขึ้น แต่เมื่อเรารวม ENTROPY ทั้งระบบจะเพิ่มขึ้น กล่าวคือ การจัดระเบียบของอนุภาคจะต้องใช้พลังงานจากภายนอกเสมอ ดังนั้นต้องดึงพลังงานจากภายนอกเข้ามาจัดระเบียบภายในของระบบเล็ก ทำให้ ENTROPY ของระบบใหญ่ภายนอกเพิ่มขึ้น เนื่องจากระบบภายนอกใหญ่ การเปลี่ยนแปลงของ ENTROPY น้อย หรือสังเกตว่าส่วนหนึ่งเพิ่ม อีกส่วนหนึ่งก็จะลด เมื่อนำ ENTROPY ของระบบใหญ่กับเล็กมารวมกัน ควรจะเป็นศูนย์หรือไม่มีการเพิ่มขึ้นของ ENTROPY อย่างไรก็ตามนะครับ ระบบเล็กมีประสิทธิภาพไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามกฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิก พลังงานทั้งหมดที่ได้รับจากภายนอกไม่สามารถเปลี่ยนเป็นงานได้ทั้งหมด มีพลังงานบางส่วนหลงเหลือ เพิ่ม ENTROPY ให้กับระบบเล็ก ดังนั้นการเพิ่มของ ENTROPY จึงมีค่ามากกว่าการลดของ ENTROPY ครับ ตัวอย่างเช่นในชีวิตประจำวันคือ เมื่อคุณเปิดแอร์ให้อุณหภูมิภายในบ้านต่ำมากเท่าไหร่ ภายนอกบ้านใกล้กับคอยล์ร้อนจะยิ่งร้อนอบอ้าวมากขึ้นเท่านั้น
การย้อนกลับของ ENTROPY ในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด เจมส์ เคลิร์ก แม็กเวลล์ได้นำเสนอแนวคิดที่ว่าสามารถย้อนกลับ ENTROPY ได้โดยไม่ต้องใส่พลังงานเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น หากเราทำแก้วแตก เราต้องเอาแก้วไปหลอมโดยการใช้ความร้อน แล้วหล่อแก้วใบนั้นขึ้นมาใหม่ ซึ่งการใส่พลังงานลงไปไม่ใช่การย้อนกลับของ ENTROPY ครับ แต่การย้อนกลับของ ENTROPY ตามทฤษฎีของแม็กเวลล์คือการย้อนกลับของโมเลกุลต่างๆได้ โดยไม่ต้องใส่พลังงานเข้าไปในสสาร พูดง่ายๆก็คือ หากเราปล่อยแก้วที่แตกไว้เฉยๆ แก้วจะหลอมรวมกันเอง ซึ่งนั่นก็จะขัดกับกฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิกครับ ENTROPY และทิศทางของเวลา เรามักจะพูดถึง ENTROPY ในลักษณะทิศทางของเวลา นั่นคือระบบทั่วไป ENTROPY จะเพิ่มขึ้นในธรรมชาติเสมอ เวลาเดินไปทางเดียวเหมือนกับ ENTROPY ดังนั้น ENTROPY จะเพิ่มขึ้นในเวลาไปเรื่อยๆ สมมติว่าเรามีไข่ไก่มี ENTROPY ต่ำ ถ้าหากเราทำไข่นั้นแตก ENTROPY ก็จะสูงขึ้นใช่ไหมล่ะครับ คราวนี้หากเรามองย้อนกลับ แสดงว่าในอดีตนั้น ENTROPY น้อยกว่าปัจจุบัน คำถามก็คือ ไข่มาจากไหน คำตอบคือแม่ไก่ แม่ไก่ก็คือระบบหนึ่งที่สามารถสร้าง ENTROPY ต่ำมาเป็นไข่ได้ แล้วไก่เอาพลังงานจากไหน มาสร้างเป็นไข่ คำตอบก็คืออาหาร หากเราย้อนไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็คือดวงอาทิตย์ คำถามคือดวงอาทิตย์มาจากไหน ก็ต้องย้อนกลับไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่เอกภพกำเนิดขึ้นครับ คำถามคือใครเป็นคนทำให้ ENTROPY น้อย อะไรที่ทำให้ ENTROPY ต่ำตั้งแต่ครั้งแรกที่เอกภพถือกำเนิดขึ้น ทฤษฎีฟิสิกส์อนุภาคและสัมพัทธภาพบอกว่า หากอุณหภูมิสูงมากๆ แรงโน้มถ่วงจะประพฤติตัวต่างออกไป แทนที่จะดูดมันกลับผลักกันครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เอกภพเกิดขึ้น สสารและพลังงานณตอนนั้นมีความร้อนสูงมากๆ ทำให้แรงโน้มถ่วงประพฤติตัวต่างออกไป นั่นคือมันจะผลักกันอย่างเดียวครับ เอกภพหลังจากบิ๊กแบงมันจะขยายตัวด้วยความรวดเร็ว มีแรงผลักที่มากและมหาศาล มันจะดึงทุกอย่างออกจากกันด้วยความเร็วที่เร็วกว่าแสง ทุกอย่างหลังจากเกิดการระเบิด เรียบหมด มีความเป็นระเบียบมากที่สุด จุดนี้แหละครับที่นักวิทยาศาสตร์คิดว่า ENTROPY ต่ำที่สุดตั้งแต่กำเนิดจักรวาล หลังจากนั้นแรงโน้มถ่วงจะกลับคืนสู่สภาวะปกติครับ